ดูมดูมดูดูดูมดูมดูดูดูมดูมดูดูดูม ผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาทำคลิปแล้ว ตอนนี้ผมหยุดสงกรานต์นะ ก็เลยหยุดสงกรานต์ลา ประมาณอาทิตย์นึงอาทิตย์นึงกลับมาบ้านนะผมก็จะมาทำคลิปต่อนะ ไม่ต้องทวงนะครับว่า คลิปไหนจะลงครับเดี๋ยวลงให้เลยครับเดี๋ยวลงให้เลยนะโอเคก็ เฮ้ย ผมมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์ว่ะ นี่มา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 นี่ตามมาตามมาตามมาให้ดูให้ดูแวบแวบ แวบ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 เป็นไง เก้าอี้ใหม่เป็นไง บอกเลยนะครับว่า เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าเก้าอี้ตัวนี้มันรู้สึกแบบผมขยะแขยงมันมากๆเลยอะแบบผมไม่กล้านั่งมันเดี๋ยว อี กระเดะ ผมไม่สามารถนั่งเก้าอี้ตัวนี้ได้แล้วมัน บอกตัวมันน่าขยะแขยงมากเลยทุกคน ออกไป เป็นไงโอ้ถอยเข้ามา อย่างที่ ดูยังเฟี้ยวเป็นไง สุดยอดไหมครับ เดี๋ยวนะปิดก่อนตอนนี้แม่นอนอยู่ห้องนะ บอกแล้วเก้าอี้ตัวนี้ราคาแพงที่สุดเท่าที่กูเคยซื้อเก้าอี้มาเลยนะ ซึ่งตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่า 4,000 เท่าไหร่ลืมไปละ 4,400 มั้งจำไม่ได้แล้ว ก็เกือบ 5,000 นะมั้งแพงอะเพราะแพงที่สุดเท่าที่ผมเคยซื้อมาละ ซึ่งบอกแล้วว่าตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะมีสปอนเซอร์ซื้อมาให้นะคือคนสนับสนุนผมนั่นเองนะซึ่งแบรนด์นี้เขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้จ่ายกูนะ กูเห็นในเฟซเฉยๆกูก็เลยซื้อมา ผมจะไม่อ่านชื่อแบรนด์นี้นะเพราะเขาไม่ได้จ่ายผมนะ ผมจะไม่อ่านชื่อแบรนด์เขานะ โอเคก็ มาดูสักหน่อยดิคือผมสั่งของมา ผมบอกให้แม่เซ็นรับให้ด้วยว่าผมยังไม่กลับคือส่งมาก่อนเสร็จปุ๊บพ่อกับแม่ก็เรียบร้อยครับแกะกล่องประกอบไปเรียบร้อยแบบ อยากดูไงของใหม่ไง <laughs> สงสัยไงกลับมาบ้านเขาก็ประกอบไปเรียบร้อยนะก็ ผมก็เลยไม่ได้มาลองประกอบเองนะ มาดู เดี๋ยวกูหาตรงปรับก่อนอยู่ไหนวะนี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมแป๊บนึง เด็บ นะฮะนี่ตัวปรับนะครับอันนี้เป็น ตัวที่เอ็นนะเอ็นหลังเนี่ยตัวนี้เป็นปรับระดับขึ้นลง ลองกด อุ้ยเหี้ยตกใจ <laughs> ตกใจ นะก็ประมาณนี้ก็คร่าวๆแล้วมันมีตัวนี้ครับระบบอันนี้มันเป็นที่ เหมือนเป็นตัวนวดนะตัวนวดหลังระบบสั่นอ่ะเดี๋ยวจะหาก่อน เนี่ย ซึ่งผมแปลกใจดีว่า มึงจะให้กูเสียบยังไงวะ มันเป็นสายแค่เนี้ยมันเป็นสาย USB แค่นี้ทุกคน เนี่ยเห็นไหม แล้ว ถ้ากูเสียบกับคอม แล้วกูจะเล่นยังไงเนี่ยถ้าระบบเสียบเนี่ย กูจะนั่งเล่นยังไง นั่งเล่นนี่เหรอไม่นะ ไม่จริงอ่ะ <laughs> ไม่จริงอ่ะ <laughs> มึงจับสายไปเลยหรือว่าผมต้องเอา CPU ย้ายมาข้างล่างวะเคสย้ายมาข้างล่าง หรือไม่ก็ต่อปลั๊กสามตามาใช่ไหมแล้วก็เอาอะแดปเตอร์เสียบต่ออย่างนี้ แต่รู้สึกมันวุ่นวายทุกคน ก็เลย มันสั่นไหมลองดูก่อนมันสั่นไหมทุกคนดูก่อน มาดูมันสั่นไหม มันเป็นที่นวดนะสั่นไหม ได้ยินเสียงไหม สั่นนะเขามันสั่นนะ สั่นดิ มันสั่นแต่มันสั่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะ นะก็ถือว่าสั่นนะ เอาเป็นว่าไอ้ระบบสั่นนี่ผมอาจ ไม่ใช่นะ ผมรู้สึกมันเกะกะนะ เกะกะทิ้งไปไม่เอาไม่ใช่ <laughs> ลกชิบหาย โอเคครับก็ อย่าลืมครับนี่คือเป็นการโดเนทมาครั้งแรกครับโดเนทมา 5,000 บาทนะทุกคน ลืมบอก 5,000 บาทนะ โอ้โหใจป้ำจริงๆไหมคุณเลย ต้องขอขอบคุณนะเขาบอกให้ใช้นามแฝงนะเอานามแฝงก็คือTKP นะครับผม TKP ทุกคนช่วยกันแฮชแท็กในคอมเมนต์นะว่า แฮชแท็ก TKP นะ ถ้าไม่แฮชแท็กเด็กกูไม่ทำคลิปนะเว้ยขอบคุณแล้วก่อนนะ 5,000 บาทบอกเลยว่า top donate จริงๆครับคนตรงนี้ขอบคุณมากครับไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากว่าขอบคุณนะผมจะทำคลิป ที่มันไม่มีสาระต่อไปแล้วกันนะ คลิปไร้ประโยชน์นะผมชอบคลิปไม่มีประโยชน์ <laughs> ถูกใจ เก้าอี้มันเหมาะสมกับผมจริงๆเว้ยทุกคน อันนี้แบรนด์นี้นะครับเขาไม่ได้จ่ายกูนะ กูจะไม่อ่านชื่อครับ ดีหรือเปล่าไม่รู้กูซื้อมาแล้ว4,000 กว่าบาทเกือบฮะ 4,400 ไม่จำไม่ผิดนะไม่ผดพ่อจริงมั้ง <laughs> จำไม่ผิดนะครับผมค่าส่งอีก300นะ ก็ โอเคนั่งก็สบายดีนะสบายดี มันน่าจะสบายกว่าตัวนั้นเยอะนะ โอเคครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยอย่าลืมแฮชแท็กด้วย TKP ตามนั้นทุกคนช่วยกันขอบคุณพี่เขาด้วยนะโอเคก็เดี๋ยวไปรับคลิปก่อนแล้วกันนะทำเล่นเกมหิวอยากเล่นเกมโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ